ไม่ได้อยู่ดีอะ
โอ้ลมแรงมากโอ้ดูดิ
แต่ว่าวิวสวยมาก
อันนี้คือวิวแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศาป่ะ
ใช่ใช่ใช่
สามร้อยหกสิบองศาเนาะ
เหรอสามร้อยสิบองศา
ถ้าแบบนี้คือสามร้อยหกสิบองศาค่ะใช่สวยไหม
เออแต่ว่าสวยนะ เออ
เออพี่ก็ว่าสวยโอ้
สวย
เอฟ ซี ครับว้าวสุดลูกหูลูกตาโอ้เราเดินวนไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ไม่รู้ว่า
ต้องวนอีกต้องวนอีกนานแค่ไหน
เออต้องพูดอย่างนั้น
น้องคีถาม
เริ่มต้นอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ต้องวนอีกนานแค่ไหนดูสภาพผมแช่ แช
อื่ม อื
แช่
ม อืม
แช่ เอาจริงๆครับคืนนี้ผมโคตรตื่นเต้นเลยผมอยากให้ถึงพรุ่งนี้เช้าเร็วๆผมอยากจะกินอาหารเช้าเป้จริงๆ
อ๋อ นั่นคือ point หลัก
เออพอยหลักเลยเพราะว่าที่เรามาที่นี่คือเรื่องพักเป็นเรื่องรองนะครับผมแต่น็อตก็จัดเต็มให้เรา
ของเรา อ่าฮะ อ่ะ
<laughs> ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับมาหลบลม
อ่ายินดี
<laughs> เฮ้ยหลบอะไรคือวิวอะดีดีไหมดีสวยมากนะครับแต่ว่าลมแรงมากอ่านี่เป็นบาร์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องแล้วนะครับก็เดี๋ยวพักผ่อนเนอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลุยอาหารเช้า
ใช่ บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ผลไม้
อ่า
แล้วก็อาหารช่วงเที่ยงนะฮะอาหารเที่ยงแล้วก็อาหารเย็นอาหารค่ำลุยกินทุกอย่างที่มี
อ่า
<laughs> ก็เรียกว่าถอนทุนคืนให้กับน็อตนะครับผมนะงั้นก็คืนนี้ราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
โอ้โหค่าห้องค่าห้อง
เอฟ ซี ฝันดีครับ
ฝันดีค่ะ
Good morning นะครับ Morning ครับผม
Good morning
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่อเกือบแปดโมงแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางไปห้องอาหารเช้ากันไปกินมื้อเช้าจัดเต็ม
อ่า จัดเต็มตื่นยัง
นะฮะ
ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
ตื่น
ตื่นแล้ว
โอเค
โหตื่นเช้ามาตรงนี้ก็คือนอนก็ไม่ได้ปิดตรงนี้ไว้นะครับ เอฟ ซี โอ้โหคือนาฬิกาไม่ได้ปลุกผมแต่ว่าแสง
ปลุก
บรรยากาศที่มันเข้าห้องปลุกผมนะฮะนี่ นี่ครับผมห้องใหญ่เนอะห้องใหญ่ห้องใหญ่
ใช่ เย็นฉ่ำ หลับสบายมาก
แอร์เย็นมากโอ้ยสวยเนี่ย ขอดูวิวนี่แป๊บนึงได้ไหม เอฟ ซีสวยมากเลยวิวนี่ดูสิโอ้
อ่า
เหมือนเมื่อคืนฝนตกเนอะ
ใช่ค่ะ
ตกหนักเลยแล้วก็เนี่ยทำให้ข้างนอกมันไม่ได้ดูมีแดดนะครับว้าวไปที่รักโทรหาพี่น้องหน่อย
ได้
โทรตามพี่น้องพี่หน่อย
ได้เลยค่ะ
เราไปลุยกัน Morning นะครับคนดี
อ่า
Morning ค่ะคนดี
ไม่ตื่นไม่ได้นะเพราะว่าต้องเอาทุนคืน
ต้องทุนคืน เอาทุนคืนจริงใช่ไหม
จริง เอาจริงโย
เอาจริงดิ
ไปครับ เอฟ ซี เราไปห้องอาหารเช้ากัน เช้านี้ก็เราจะไปเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าก่อนนะฮะแล้วต่อจากบุฟเฟ่อาหารเช้าเนี่ยมันจะเป็นเอ่อบุฟเฟ่ผลไม้ป่ะ
ใช่ ใช่แล้ว
อ่าเป็นผลไม้ผลไม้นี่มีหมดเลยป่ะ
ผลไม้มี
ละมุดลำไยทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนมีแต่ว่ามันได้คนละหนึ่ง
หนึ่งลูก
หนึ่งน่าจะหนึ่งภู
อ๋อ
หนึ่งลูกโอ้โห
ง่วงไหมเนี่ยนอนกี่โมงเมื่อคืนประมาณตีสอง
ตีสองกว่า
ตีสอง
ผมนอนโอ้โหตีสองกว่านะ
อ่าครับ
แล้วนี่กี่โมง
ตอนนี้แปดโมงแล้วแปดโมงห้านาทีมั่วคนจะเยอะไหม
คิดว่าเช้าคงไม่ตื่นหรือว่ามีเราเนี่ยหรือเปล่าเนอะ
จริงเหรอ
มีเราเนี่ยที่แบบมุ่งอ่ะ
เฮ้ยแต่แต่ที่นี่อ่ะต่างชาติเยอะมากเหมือนอินเดียเหมือนฝรั่งเยอะเยอะนะครับผมเห็นเต็มเลยอาหรับนี่ใครหลับตื่นเนี่ย
เยอะ